เหนื่อยไหมคะคุณแอน แฟนๆถามมา เหนื่อยนิดนึง นิดนึงนะคะ สวยเขาบอกว่าวันนี้ชุดสวยมากเลยค่ะ ดู queen เลิศทานอะไรยังคะ หิวไหมคะ <laughs> ไม่นิดหน่อยนะ เวลากินข้าวแล้วค่ะ อืม เดี๋ยวบอกให้นะคะ อุ๊ย แองจี้ตัวจริงสวยมาก แรง <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคน ก็มีตบรูปบ้างนะคะ ตามสไตล์ เดี๋ยวจะบอกคุณแอนให้นะคะว่าทุกคน
สาวบ่นว่าหิวมากนะ
หิวมากนะคะ แฟนคลับบอกว่าฝากบอกพี่แอนว่าแฟนคลับทุกคนรักมาก ๆนะคะ แล้วก็คนให้กำลังใจเต็มเลยในไลฟ์
อ่ะนี่แอนบอกเลยค่ะเมื่อกี้นะคะ นั่งพูดกับคุณแม่ในรถว่า เอ่อทำไมต้องกลับไปกลับมา
อุ้ยมืดเลย ก็อันนี้มันได้ยินได้ยินได้ยินเยอะกว่า
อ๋อ เอาหมุนเป็นงงหมุนเป็นงงเออ
ฝั่งนี้ค่ะมุมฝั่งนี้ค่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้นั่งคุยกันมาในรถนะคะ น้องแอนอ่ะ บอกว่า ตื้นตันแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนนะคะ แต่บางทีอะนางก็พูดภาษาไทยไม่ทันใจแม่ปุ้ยอ่ะหนูเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดื้อนะเขาฟังทุกทุกคอมเมนต์แล้วก็เอามาปรับใช่ไหมอ่ะเรียบเรียงคำพูดเล่าให้แฟนๆฟังหน่อย
เรียบเรียงคำพูดแบบอะไรคะ
Say as your word
อ๋อ
for your sentence.
ก็แอนเห็นทุกคอมเมนต์นะคะ
เออ
แต่ว่าแล้วแอนก็เอาสิ่งดีมาปรับ
อ่าฮะ
you know ก็เหมือนคนแอนไม่ perfect แต่แอนก็ทำเต็มที่เพื่อเมืองไทย
โอ้เลิศนะคะ ก็เป็นวลีจากคุณแอนแอนชิลีสกอตเคมิสไม่ perfect แต่จะทำให้เต็มที่เพื่อคนไทยนะคะ
แอนก็บอกว่าฮะกินกันไปหมดเลยเหรอ
อุ้ย เร็วมากแม่งง <laughs>
กินยัด
แม่กินเหมือนแอนสามสองหนึ่งเร็วๆ แม่มันคือ challenge มันคือ challenge yeah แอนบอกแม่หน่อย มันคือ challenge เอ้ย เห็นไหมแม่ real you หมดเรียบร้อย สุดยอด อุ้ย สุดยอดค่ะ กินอีก กินอีก อันนี้นะคะ เป็นคล้ายๆ แบบว่าบาร์บีคิวนะคะ แล้วแอนอ่ะชอบกินผักมากทุกคนที่จะขอเมาส์เพราะนางแบบว่าตอนนั้นสั่งอาหารด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วแอนก็กด add on เยอะมาก แล้วเราก็งงว่าแอนกด add add on อะไร add on ผัก เยอะมากหลายชนิดหลายสิ่งมาก
ทีเนี้ย
What's your favorite vegetable? Spinach นะคะ ก็ชอบเหมือนกันผักโขมนะ ของโปรดเอา bye bye ค่ะ bye bye เมาได้แค่นี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรอยากฝากแอนก็บอก
เคี้ยวไม่หมดเลยเธอตามไปก่อน
อะไรตามไปไหน
จะ speech ไป
อ๋อ จะ speech โอเคค่ะ
แปลที่ท่านทูตกล่าว